สวัสดีครับผม สวัสดี FC แฟนครับ ทั่วโลกทั่วประเทศครับผมที่กำลังรับชมช่างอุ๊ดนะครับ วันนี้อยู่กับนายช่างต้อม นายช่างต้อม
โอ้
ฝีมือดีขัดปอกสูบรถอย่างนายช่าง
4JA1 ครับ
CJA มีอัน ลูกค้าถามมา ปาดหน้า ปรับบาปอกสูบ
ครับนี่แหละครับ
อันนี้ปรับบาปอกสูบบ่ ราคานี่ร่วมควนไหมครับไอ้ร่วมกับปาดหน้าบ่
ปาดหน้าครับ
ลูกค้าสงสัย
บอกกับใสใสต่างหาก
ใส่ต่างหากปรับบาต่างหาก ค่าแรงอัดปอกต่างหาก
แม่น
แมน มันจะมี3รายการเลยพี่น้อง มีค่าปาดหน้าใส่หน้ากรณีเสื้อสูบโกงแม่นบ่ เสื้อสูบโกงกับปาดหน้าหนึ่งรายการ รายการที่2ก็คือปาดหน้าออกเท่าไหร่แล้วก็ต้องมาปรับบาปอกลง
ครับผม
CJA นี่มันเป็นปอกสำเร็จพี่น้อง มันเป็นปอกสำเร็จเนี่ยอันนี้คือปรับบาแล้วเนี่ย
บอกเล็ก
อันนี้คือปรับบาเอ้าท่านได้อัดด้วยนี่
ดีดี
โอ้ บัดนี้ ปอกสำเร็จเนี่ย คือเข้ามาขัดข้างในหน่อยนึงกันบ่ ขัดให้เพื่อมันได้มาตรฐานของตัวนี้เพื่อจักจุดเนี่ย
บอกเรือครับ
บ่เพื่อเอาพอดีเลยบ่
เอาพอดีเลย
จักไมโครจักจุดจักฟิลเลอร์จักหยัง บ่เพียเลยวะ ปอกเอาสมมติว่าปอกกันมา10มิลเนาะ เข้ากับขัดให้มันในวงในเนี่ยมันได้10มิลบ่
แมน
เอามือยัดเข้าซะซั่นน่ะ แม่นบ่
บ่
บ่ มันก็มีนิดนึงล่ะแม่นบ่
แมนครับ
เอาพี่น้องสร้างว่านิดนึงกับนิดนึงเอายัดให้เพิ่นเบิ่งดูบัดนี้เพิ่นสิเบิ่ง
ไปเลยบ่
ยัดรถ
ปาดได้เลยพี่
นั่นนี่ว่าตัวว่า มือยัดกับเขา โอ้ก็มีนิดนึง น้ำหนักมือใส่แห้งเลยป่ะซ้ำไหนซ้ำนี่ป่ะ คือดีแท้ หูแรงไหนวานพอดีเสียงมันสิเปลี่ยนบ่
มันมีสเปคอยู่ครับ
มีสเปกอยู่ ใส่เบิ่งหน้าเนี่ยให้พี่น้องเบิ่งหน้าเนี่ย
เรียกเลย
โอ้ยหน้าเรียบซื่อๆเนี่ย สูงเท่าไหร่นี่ในช่างเพื่อบ่ ยกข้อปอก
ไม่เกิน2ฟิลเลอร์
ไม่เกิน2ฟิลเลอร์ไอ้ซุมนี้ขัดร้อนบ่เนี่ย
ใส่แล้ว
เราบัดนี้ปอกในเฮาสิขัดอีกบ่
บ่
เอาเลยบ่ ปอกสำเร็จมาบ่ต้องขัดนั่นบ่
แม่น
พี่น้องครับก็มี FC แฟนคลับถามมาเนาะอันนี้ก็ ถ่ายให้เบิ่งแล้วนะครับนะว่า ปาดหน้าเสื้อสูบแล้วก็ปาเรียบร้อยนะครับก็สิมาขัด
มาดี
ข้างในหน่อยนึงแล้วก็มาอัดปอกลงนะครับ ในช่างต้อมนะครับในช่างฝีมือดีอีกแล้วครับ เฮ็ดหยังแหน่ตัวนี้ เฮ็ดซ้ำนี่บ่
อาณา เสร็จแล้วครับนี่
กรณีไหนที่เพิ่นไอ้สวมปอกอ่ะ
เราปอกต้องแตกเหล้าน้ำลง
อ๋อต้องมันแตก
น้ำมัน
แต่ว่าถ้าลูกหลวมนี่คืออาจเปลี่ยนปอกไหม
อาจเป็นปอกควนไส้
ควรใส่
ปอก ไม่ไส้
อันนี้เฮาปอกได้ควรบ่เนี่ย
ควน
ควรเปลี่ยนใส่อ๋อลูกเดิม ลูกเดิมแต่ว่าเปลี่ยนแหวนหรอมั้ง โอเคครับ ก็ขอบคุณในช่างต้อมเนาะ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั่วโลกทั่วประเทศนะครับผม ผู้เดียวยกผู้เดียวได้ปะ
โดยบอกว่าดิ้นกันมั้ง
อ๋อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับผมคลิปหน้าจังว่ากันใหม่ครับผมกับการ เขาเอื้อนหยังนะคลิปหยังเนี่ย อัดเปลี่ยนปอกบ่
4J1
4J1 ครับผมขอบคุณในช่างต้อมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ